ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิวปืน เอ เค สิบสอง นั่นเองนะ จากที่คลิปที่ผ่านมาแบบพี่แบบลงแรงเล่นอย่างเดียวผมจับ เอช เค ไฟบ้างจับ เอ เอ็น บ้างนะครับผมก็ห่างหายกันไปนานสำหรับรีวิวปืนนั่นเองนะก็คลิปนี้พี่ก็จัดให้ครับผม ก็ต้องบอกก่อนเลยนะผมแต่ละคลิปพี่ก็แบบอยากจะพูดไปด้วยเล่นไปด้วยนะทุกคนแต่มันไม่ได้จริงๆนะบอกก่อนเพราะว่า มันจะมีแบบเสียงแส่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 คือมันจะรบกวนทุกคนไงอืม ขนาดพี่ไปนั่งดูคลิปตัวเองยังบางครั้งก็น่าเบื่ออยู่นะต้องบอกตามตรง แต่มันก็อย่างว่าแหละให้ทำไงได้ครับ ก็ตามนั้นแหละเนาะ ก็ส่วนมากพี่จะคลิปแบบเอ้ยพูดแบบ ตอนต้นคลิปแบบนี้มากกว่าแล้วก็หันไปเล่นเลยนะผมตอนเล่นพี่ก็ไม่ได้พูดอะไรนะก็ทนดูหน่อยละกัน <laughs> ก็สำหรับปืนตัวนี้ครับผมเรา เข้ามาที่หมุนเพื่อชนะนั่นเองนะ ก็อันสุดท้ายผมทุกคนสังเกตดูที่เสบียงเทวทูตนั่นเองครับผม ก็แต่ละวันมันก็จะมีตั๋วสุ่มฟรีอยู่นะผมเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูนะ ก็แบบนี้นะ อันนี้คือตั๋วสุ่มฟรีที่พี่มีอยู่แล้วนะครับผมก็ถ้าใครไม่มีตั๋วสุ่มฟรีใช้ไปหมดแล้วก็สามารถใช้โค้ด แบบสุ่มได้นะผมแล้วก็ ถ้าเราได้ทองมาแล้วครบ จำนวนสี่ชิ้นนะผมเราก็สามารถแลกปืนตัว เอ เค สิบสอง ตัวนี้ได้เลยนะ ก็เดี๋ยวเราเข้ามาดูที่โกดังครับผม ว่าปืนตัวนี้ damage เท่าไหร่พี่อัพสายไหน เข้ามาเราก็จะเห็น damage อยู่ที่สามสิบสองนั่นเองนะก็พอๆกับ เอช เค สี่หนึ่งหกเลยก็ว่าได้นะครับผมอัตราการยิงหกสิบความแม่นยำหกสิบเอ็ดเอ้ยถือว่าใช้ได้เลยนะการควบคุมสี่สิบทะลุยี่สิบสองทะลุค่อนข้างที่จะน้อยนิดนึงนะครับผมแต่ก็แบบพอใช้ได้นะ การเคลื่อนไหวหกสิบห้านี่ถือว่ากำลังดีเลยนั่นเองนะ ก็ เสียงก็จะประมาณนี้ผมสำหรับเสียงตัวปืนบอกเลยว่าปืนตัวนี้สามารถแบบ first ระยะใกล้ ระยะกลางก็ดีนะระยะไกลก็ถ้ากดยิงเคาะๆย้ำๆนี่ก็ มีหัวดุ้งอ่ะหัวแตกเลยว่าได้นะ ก็สำหรับปืนตัวนี้พี่ใช้ skill สายแดงเหมือนเดิมครับผมสายแดงทั้งหมดเลยนะ ก็จะประมาณนี้นะผม ก็อันนี้ขอเสริมนิดนึงนะช่วงนี้มันมีกิจกรรมมาให้ทำนะผมสำหรับ ใครที่เป็นแบบสายทำภารกิจนะก็เป็นกิจกรรม เอาปืน เอช เค สี่หนึ่งหก วาเลนไทน์นะผมแล้วก็ปืน พี เก้าสิบ นั่นเองนะ ก็เราก็ทำภารกิจมาเรื่อยๆใช่ปะเนี่ยอย่างพี่เนี่ยพี่ได้เล่นไปแล้วพี่ยังไม่ได้รับของก็รับก่อน ก็คือเราสะสม ดอกไม้โรแมนติกครับผมให้ครบ สองพันห้าร้อย ดอกเราก็ได้ เอช เค วาเลนไทน์มาเลยนะครับผม บอกเลยว่า เอช เค นี่พี่ค่อนข้างที่ชอบมากนะ เออ สีชมพูสวยเอาเรื่องบอกเลย ไม่รู้ว่าพี่จะได้หรือเปล่านะผม แต่ก็จะพยายามทำภารกิจเอาละกันนะ <laughs> ตอนนี้พี่ก็มีอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าละ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่พี่จัดทีม ตอนที่พี่ลงแรงเลยดีกว่านะผม เออ ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งคือซีซั่นนี้ถือว่าเป็นซีซั่นแรกๆเลยก็ว่าได้นะ ไม่แรกๆดิ แรกอย่างเดียวเออ <laughs> อะไรวะเนี่ย แรกๆแรก ซีซั่นแรกเลยก็ว่าได้นะผมที่แบบพี่ดันแรง โอ้โห แต้มแรงถึงหมื่นกว่าเลยนะ ปกติ ซีซั่นที่ผ่านมานี่ไม่ถึงนะผม แบบจะตกอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบ้าง แปดพัน กว่าบ้างนะผม แต่ซีซั่นนี้พี่อย่างเอาอ่ะ อย่างโหดอ่ะ ไม่ใช่อะไรหรอก มีคนแบกไง <laughs> บอกตามตรง <laughs> ก็สำหรับเกมนี้ผมแบบ เราไม่ต้องไปหัวร้อนกับมันนะ บางทีอ่ะแบบ เล่น คือแบบเล่นไปเป็นทีมอ่ะ มันต้องเล่นเป็นทีมอ่ะเกมเนี้ย คือแบบ ทุกคนเคยเจอป่ะแบบกดไปคนเดียว กดไปสองคนอะไรแบบเนี้ย ไปเจอพวกหัวร้อนด่าอะไรแบบเนี้ย คือพี่อยากจะบอกว่าพวกนี้นี่ อื้อหือ แบบเป็นเด็กน้อยมากครับผม ก็นั่นแหละ เราอย่า เราเล่นเกมครับผม อย่าให้เกมเล่นเราเองนะ ก็ ฝากไว้ให้คิดละกัน ก็ส่วนมากพี่จะไปกดเป็นตี้ห้าเองนะ ก็ไม่ค่อยเจอเนาะ แต่ถ้าใครแบบเจอไง <laughs> แต่ต่างชาติน่ะมีอยู่แล้วแหละบางทีอะ คำว่านูบอะไรเนาะ <laughs> ค่อนข้างที่หัวรุนแรงไง เออ โอเค อันนี้พูดลากยาวเลยนะเนี่ย ก็เดี๋ยวเราไปดูตอนที่พี่จัดทีมตอนที่พี่ลุยแรงเลยดีกว่าว่าปืนนี้มันดีหรือเปล่านะผม Let's go
สี่แป๊บนึงนะครับ เอ้าปืนหาย เอ้า เอ้าอะไรของกูวะเนี่ย โอ้ยค้าง แป๊บนึงนะฮะ เออ ค้างเหลือเกิน อืมอืมนี่เปิดอีกแล้วว่ะ แป๊บนึงนะจ๊ะ
พี่บอยถือเฉยๆใช่ไหมปืนเนี่ย คงจะไม่เอาไปเล่นใช่ไหม <laughs> ผมขอผ่านนะ <laughs> ขอผ่านดีกว่า <laughs> ไม่ <laughs> ขอผ่านดีกว่าไม่เอา <laughs> ผมไม่คม ดราก้อนนะ
Defend the targets. Go, go, go!
เล่นด่านนี้ไม่เป็นอ่ะ การไปไหนวะการ
แหม อ้าวจริงนะพวกมึงในตัวแค่เนี้ย
อะไรครับเนี่ย อยู่บี
Bomb has been planted.
โอ้โห
วิ่งแบบนี้ก็เรียบร้อยสิ เฮ้ย อืม
Mission success. Defend the targets. Okay, move out.
อุ้ยเชื่อมเชื่อมเอเยอะเชื่อมเอเยอะครับเชื่อมเอสอง ตัว
Bomb on the ground here.
ยิงไปแล้วเหรอ
อยู่ในเชื่อมเอหมดเลยสองตัวนะ พี่เป้าแม่งดูดมั่วจัดเลย
โอ้โหอยู่เชื่อมเออยู่เชื่อมเอครับ
พี่บอยมันฆ่าน้องอ่ะ
เหลี่ยมใต้บันไดเลยพี่ เอากัดโดนกันเองนั่น
เหลี่ยมขวาด้านใด
อยู่ใต้บันไดอะ
Mission, mission. Defend the targets. Let's do this.
เข้าเชื่อมเอไปหนึ่ง เข้าเชื่อมเอไปแล้วหนึ่ง
เข้าบีหนึ่งตัวนะ
โอ้ยเดินชนประตู ไปบีแล้วฮะ
โอ้โหไอ้ห่าอุโมงค์อยู่อุโมงค์อุโมงค์เชื่อมบี
Bomb has been planted. Bomb set A. Mission failed. Defend the targets. Okay, move out.
โหเล่นแบบไม่เอาอะไรเลยตอนเนี้ยถึงสองแล้วอะ
ระเบิดระเบิดตกเชื่อม
ระเบิดตกเชื่อมเอเหรอคะ
ไม่ใช่อยู่ในเชื่อมเลย
ใช่ใช่ตกเชื่อมเอ โอ้โหจะติดเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วครับเจ็บแล้ว ตกเชื่อมเอเหมือนเดิม
Bomb on the ground here.
อะไรวะ
เกิด
เฮ้ยปืนนั่นอยู่ไหนดีเนาะไม่เอา อยู่นี่ดีกว่า
Bomb spotted.
สภาพ เอยาว เอยาวเอยาวเอยาว ไม่น่าทันหรอกมั้ง
วิ่งสิครับ
Mission success. Destroy the targets. Let's do this.
แตกหนึ่ง
เหี้ย
ร้อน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 
ระวังหลังมานะ
แตกสอง
Smoke.
เชื่อมเชื่อมกลางตัวหนึ่งนะกลางตัวนึงจะมาเกิดเรากลางตัวหนึ่ง
Double kill.
มันจะขึ้นเชื่อมบีแล้วเอ้ยเชื่อมบีวะเชื่อมเอ
Grenade!
ในหลุมในหลุมไอ้ยาวหลุมไอ้ยาว แปด ครับไปเก็บระเบิด โอ้โหเต้นเลยนะ
เอ้ยเอ้ยติดอะไรวะ
ติดปืนนั่นแหละติดปืนเมื่อกี้จะดุดปืนไง
Bomb has been planted.
เออ เอาว่ะหนูเอา ว่ะ
Destroy the target.
โคตรฟุก
Okay, move out.
เราไปเลย โอ้เล่นไม่เอาอะไรเลยจริงๆอะตอนเนี้ย <laughs>
Smoking grenade.
อืมทำไมหน้าอืมไอ้ตุ่มเดินนี่แม่ง เป็นห่าเลยวะ
Double kill. Double kill.
Mission success.
ว้าวยอด